เดือนมิถุนายนนี้ยอดเยี่ยมไปเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ เพราะมีดาวถึง สาม ดวงอยู่ในตำแหน่งการเงิน และมีมาตรฐานเป็นทั้งเกษตราธิบดี ทั้งอุจจาวิราชและราชาโชค ส่งผลให้คุณมีโอกาสจะได้เงินมาหลากหลายช่องทาง ทั้งจากงานประจำ จากจอบพิเศษ พระราหูก็ทำงานเข้มแข็ง ส่งเสริมให้การงานของชาวพฤษภเติบโตเต็มกำลัง ดาวพุธที่โคจรเป็นเกษตรนั้น การพูด การขาย การไลฟ์สด ลูกค้าออเดอร์มากันไม่หยุด และกลางเดือนยังเสริมด้วยดาวอาทิตย์เป็นราชาโชค ส่งผลให้มีคนเห็นผลงาน เห็นศักยภาพ มีโอกาสจะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ดาวส่วนใหญ่อยู่ในภพดี แค่ช่วงเวลานี้ ดาวศุกร์อยู่วินาศ คนรักหรือคนกำลังคบกัน อาจคุยกันไม่ค่อยเข้าใจ แนะนำให้เน้นไปเรื่องขยันหาเงินเป็นหลัก คนที่คุณรักน่าจะชอบ หรืออาจต้องห่างเรื่องรักไว้ก่อน เป็นจังหวะแห่งการกอบโกย เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับคุณพฤษภเลย